แต่ว่าขุนเงินนี่มีอาการแปลกๆน่าจะเอาใจช่วยพ่อหรือเปล่าคะส่งกำลังใจให้พ่อ ส่งกำลังใจให้พ่อตัดหญ้านะคะ
ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาตัดหญ้านะครับ ข้างๆที่ หลักขุนเงินอยู่นะครับเพราะว่าหญ้าสวยมากนะครับผม จะตัดให้ สีดอขุนเงินลองกินดูนะครับ ว่าจะกินหรือเปล่านะครับผมหญ้าสวยมากนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวไปทำงานกันเลยครับผม
เราจะตัดหญ้านะคะเพราะว่าที่ตรงนี้ก็จะได้สะอาดด้วยนะคะ มันจะได้โล่งหญ้ามันขึ้นแล้วมันรกนะคะ น้องขุนเป็นอะไรคะ อ้าวน้องขุนเป็นอะไร สงสัยจะตกใจเสียง เสียงไอ้เครื่องตัดหญ้าหรือเปล่าคะ ขุนเงิน อ้าว น้องขุนมีอาการแปลกๆนะคะ ครั้งแรกก็ยืนอยู่ดีๆนะคะ แต่ควาญรักตัดหญ้าก็มีอาการแปลกๆนะคะน้องขุน มีควาญรักก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะ อ้าว น้องขุนทำอะไร เอ้า กลัวนะคะ อ้าว แล้วค่ะ มาเล่นกล้องอีกนะคะดูดูดูทำ เขาเป็นอะไรของเขา ควาญรักจะตัดหญ้ามาให้น้องขุนกินนะคะแต่ว่าดูน้องขุนเขาทำ เอ้า น้องขุน ดูดูทำอะไรคะ นี่ควาญรักก็ จะตัดให้มันโล่งนะคะเพราะว่า หญ้าเริ่มขึ้นสูงแล้วนะคะ
Oh no!
แต่ว่าขุนเงินนี่มีอาการแปลกๆน่าจะเอาใจช่วยพ่อหรือเปล่าคะส่งกำลังใจให้พ่อ ส่งกำลังใจให้พ่อตัดหญ้านะคะ น้องขุนได้ประมาณเก้าปีนะคะ ก็ เป็นวัยที่ ถ้าเป็นเด็กก็เด็กโตนะคะ เด็กที่จะเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ ก็จะมีอาการคึกคะนองนะคะ เสียงเสียงเครื่องหยุดน้องขุนก็หยุดนะคะ เอ้า ว่าเสียงเครื่องมาแล้วเป็นเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรน้องขุน เดี๋ยว น่าจะเกิดจากได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะอาการแบบนี้เอ้า เราไปดูใกล้ๆเขาทำอะไร ดู ดูทำ ยกแข้งยกขาฟาดงวงฟาดงาแล้วนะคะน้องขุน เขามีอาการเพราะว่าได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตอนที่ก่อนเราจะถ่ายคลิปน้องขุนก็มีอาการปกตินะคะ แต่พอควาญรักตัดหญ้าน้องขุนก็มีอาการแบบนี้เลยค่ะ ดูค่ะ แล้วมาแล้วเราเรามาดูอาการพ่อใหญ่นะคะ เป็นยังไงไม่ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้า นิ่งค่ะพ่อใหญ่ยังนิ่งเหมือนเดิมนะคะ ควาญรักก็ตัดไปนะคะ อ่า มีคนมาหานะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าใครมา ก็เป็นเจ้าของพลายฟุกนะคะ ที่เราขายให้กับ เอฟ ซี ได้ ชมไปเมื่อวานนะคะ เจ้าของพลายฟุก อยู่ที่บ้านยะบึกนะคะ อยู่ติดกันกับบ้านของสีดอขุนเงินเนี่ยแหละค่ะ ไม่ไกลกันนะคะ ก็แวะเข้ามา ดูน้องขุนนะคะ โอ้ น้องขุนนี่ไม่ธรรมดานะคะ ถ้าเจอเข้ามาดูใกล้ๆต้อง ต้องระมัดระวังนะคะ อยู่ไกลๆขุนเงินเป็นช้างที่ คึกคะนองนะคะ วัยรุ่นด้วย โอ้ดูนะคะ เดี๋ยวควาญรักก็ตัดหญ้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้าเกิดควาญรักตัดหญ้าเสร็จแล้วน้องขุนก็จะมีอาการไหมนะคะ แต่ตอนนี้กำลังตัดอยู่นะคะ ดู เป็นช้างที่ ที่เล่นมากนะคะ น้องขุน อ่ะ ดูนะคะ ยิ่ง ยิ่งควาญรักเข้ามาใกล้ ยิ่งยิ่งมีอาการหนักนะคะสีดอขุนเงิน อ้าวยกสองขาโชว์ เอฟ ซี ยิ่งได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้ายิ่งยิ่งมีอาการ อ่ะไป ชนต้นไม้แล้วค่ะ อ่าดูน้องขุนจะปีนต้นไม้นะคะ สงสัยคิดว่าตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่า น้องขุนเป็นช้างนะคะ จะปีนต้นไม้ได้ยังไง ดูนะคะ ดู อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ควาญรักตัดหญ้าเสร็จดูนะคะ ว่าว่าจะมีอาการไหม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เมื่อตัดหญ้าเสร็จน้องขุนก็ยืนนิ่งๆนะคะ อ้าว สงบนิ่งมากเลยนะคะ เหมือน เหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์เมื่อกี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น สีดอขุนเงิน ก็หญ้าที่เราตัดก็จะมาให้น้องขุนกินนะคะ เพราะว่าฝนตกมาหญ้าก็ขึ้นยาวตัดแล้วก็จะได้เกิดมาไหมน้องขุนก็จะได้กินอีก ดูยืนหลับตา ทำตาเยิ้มเลยนะคะ น้องขุน น้องขุนก็คงจะบอกว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ขุนนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี เมื่อกี้ไม่ใช่ขุนนะครับ <laughs> ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ เอฟ ซี ใหม่กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ